นานๆทีเนี่ยผมจะได้ดูหนังที่แบบห่วยหายบ้างก็ดีเหมือนกันนะครับผม มันเหมือนกับว่า 85 นาทีที่ผมดูเนี่ย มันนานนานแบบชั่วกัปชั่วกัลป์เลย พี่หมีรีวิว รถทัวร์ VIP VIP Death Seat เราเคยมีหนังผีที่เกิดบนรถไฟอย่างรถไฟผีในปี 2007 เราเคยมีหนังผีที่เกิดบนเครื่องบินอย่างสี่แพร่งในปี 2008 แล้วทำไมเราถึงจะไม่ดูหนังผีที่เกิดขึ้นบนรถทัวร์บ้างล่ะ แค่คิดก็บรรเจิดแล้วนะครับ กับการที่ต้องมาเจอผีในสถานที่ที่แบบคับแคบคับแคบมากอย่างบนรถทัวร์เนี่ย แล้วยิ่งผู้โดยสารทุกคนบนรถเนี่ยต่างมีส่วนร่วมในการเห็นผีเนี่ย มันก็ยิ่งดูบันเทิงเข้าไปใหญ่เลยใช่ปะแต่ความบันเทิงที่พวกคุณคาดหวังกันอะมันหาไม่ได้จากหนังเรื่องนี้ครับ เมื่อได้เห็นการแสดงของเหล่ายูทูบเบอร์ชื่อดังจากช่องต่างๆ ที่แสดงออกมาไม่ได้เลย <laughs> มันเหมือนเป็นการท่องบทสลับเรียงกันไปมาแบบคนนี้พูดจบ คนนี้พูดต่อ คนนี้พูดจบ คนนี้พูดต่อ มันไม่มีความเป็นธรรมชาติเลย แล้วก็แบบโคตรจะแห้งแล้งอ่ะ จนผมเกือบจะทนดูไม่ได้แล้วนะ โดยเฉพาะตัวเอกตัวดำเนินเรื่องที่เป็นฝรั่งอ่ะ ใครก็ได้อ่ะช่วยมอบรางวัลอะไรสักอย่างให้กับผู้ชายคนนี้ที นอกจากการแสดงที่แข็งเป็นไม้หลักปักโคนแล้วนะ ตัวละครตัวนี้ไม่ควรจะมีบทพูด มันอาจจะทำให้หนังอ่ะมันดูดีกว่านี้ขึ้นมา นิดนึงก็ยังดีนะ <laughs> รถทัวร์ VIP นะครับผมเล่าเรื่องของฝรั่งพูดไทยได้ วงเล็บ แต่อย่าพูดเลย ที่ขึ้นรถทัวร์ไปไหนก็ไม่รู้นะครับผมเพราะว่าหนังมันไม่ได้บอกนะ หรือบอกแต่ผมไม่ได้สังเกตไงมัวแต่อึ้งอยู่ พร้อมกับเหล่าผองเพื่อนหลากหลาย character นะครับผมมีทั้งแบบวัยรุ่นนะฮะ มีคนแก่ด้วย มีฝรั่งตาน้ำข้าว มีผู้หญิงข้ามเพศ และก็มีพระด้วยเนอะแต่มีสิ่งหนึ่งที่ตัวละครทั้งหมดเหล่านี้มีเหมือนกันก็คือการชอบทนดมกลิ่นเหม็น ทนได้
กลิ่นเหมือนตอนเปิดโลงศพย่าเลยอะเจ้
บอกกี่รอบแล้วอย่าพูดอย่างนี้
เพราะว่าดันมีผู้โดยสารนะครับที่เป็นผู้หญิงแก่เนี่ยกลิ่นเหมือนศพอ่ะขึ้นมาบนรถคันนี้ด้วยแล้วยังไม่แค่นั้นนะครับผมเธอดันมาตายคารถอีกอ่ะและยังพีคขึ้นไปอีกคืออยู่ๆศพเธอก็หายไปเฉยเลยแต่ศพที่หายไปไม่ได้ไปไหนนะครับผมเธอกลับกลายมาเป็นผีเพื่อจะมาจัดการกับคนบนรถทัวร์นี้แบบไม่มีเหตุผลนะ แค่เห็นพล็อตเนี่ยผมก็ชวนเอ๊ะเลยนะครับผมแต่พอไปดูหนังอ่ะผมว่าคำว่าเอ๊ะมันน้อยไปผมก็แอบสงสัยนะครับว่าผู้กำกับที่กำกับหนังเรื่องนี้ไม่รู้สึกเอะใจเหมือนคนที่ดูบ้างเหรอหนังมันเต็มไปด้วยอะไรที่แบบ nonsense ไปหมดเลยอะราวกับว่าตัวละครที่อยู่บนรถทัวร์ คันนี้แม่งอยู่ในแบบอีก multiverse หนึ่งอะเป็นอีก multiverse หนึ่งที่แบบคนเขาใช้ชีวิตกันแบบนี้มั้งก็ตั้งแต่โชเฟอร์ขับรถทัวร์ที่แบบทำตัว หยาบโลนใส่ผู้โดยสารนะฮะก็เข้าใจว่าเขาก็ต้องการขาย character ของยูทูบเบอร์คนนี้นะผู้โดยสารที่มีพฤติกรรมเสื่อมสถุนคุกคามทางเพศตั้งแต่ก่อนขึ้นรถผู้โดยสารที่แบบตัวเหม็นจนสามารถสร้างความรำคาญให้กับผู้โดยสารส่วนรวมที่สามารถนั่งไปบนรถทัวร์คันเดียวกันได้อะ มันก็ประหลาดประหลาดอะแล้วก็คือหนังแม่งไม่ให้ทั้งที่มานะและก็ไม่ให้ที่ไปสำหรับผู้ชมเลยว่าจะหลีกหนีออกจากสถานการณ์นี้ยังไงส่วนตัวในใจผมก็คิดว่าเอ้ยหนังมันแค่80นาทีกว่าๆเดี๋ยวมันก็จบแล้วแต่กลับกลายเป็นว่าอี80นาทีกว่าๆเหล่านั้นน่ะแม่งเหมือนนานแบบชั่วกัปชั่วกัลป์น่ะความรู้สึกของผมอ่ะเหมือนแม่งยาวกว่าหนังเรื่องไททานิกอีกอะตลอดระยะเวลาที่เราต้องนั่งดูการ jump scare ที่แบบ ราคาถูกแล้วก็ดูไร้ศิลปะชั้นเชิงสุดๆแล้วยังต้องนั่งทนดูพฤติกรรมคนบนรถที่แบบแม่งเล่นอะไรกันวะแต่ละคนคือแบบแม่งควรจะนั่งเงียบๆอ่ะแล้วคอยดูเดี๋ยวว่าผีแม่งจะมาหักคอพวกมึงไหมเพราะว่าสิ่งที่แต่ละคนแสดงออกมามันดูแย่กว่าละครโซเชียลบางเรื่องอีกอ่ะ แล้วสิ่งที่จะสร้างความระทึกขวัญความน่ากลัวให้เราอย่างเรื่อง sound ต่างๆที่หนังมอบให้อ่ะก็จัดมาแบบเต็มเหนียวเลยเต็มเหนียวคือทำให้เรารำคาญแบบเต็มเหนียวเลยเช่นเดียวกับเทคนิคของการถ่ายภาพและการตัดต่อที่แบบอะไรก็ไม่รู้อ่ะมันทั้งแข็งทื่อครับแล้วก็ไม่ได้สร้างอารมณ์ร่วมให้กับคนดูแต่อย่างใดเลยนะมันมีแต่จะพาให้แบบคนดูงงว่าแบบเอ้าทำไมเป็นอย่างนี้วะเอ้าทำไมเป็นอย่างนี้วะเอ้ยทำไมตัดมาอย่างนี้วะคือมันแย่แย่ตั้งแต่ต้นเรื่องยันจบเรื่องเลยจริงๆสรุปเลยแล้วกันนะครับถ้าผมต้องให้คะแนนเรื่องนี้นะมันเคยมีหนังที่ผมให้1เต็ม10มาแล้วนะครับผมก่อนหน้านี้แต่ว่าเรื่องนี้ มันยังไม่ถึง หนังเรื่องนั้นเลยอะเพราะฉะนั้นผมเลยให้ไปอยู่ที่ 0.5 เต็ม 10 แล้วกันนะฮะ <laughs> กล้าทำออกมาเป็นหนังได้ก็ให้ในส่วนนี้ซึ่งการเอายูทูบเบอร์เบอร์ต้นๆมาแสดงในหนังเรื่องนี้ไม่ได้ผิดนะครับขนาดว่าผมไม่เคยดูช่องของพวกเขาเหล่านี้เลยจริงๆผมยังรู้จัก คนที่แสดงในเรื่องนี้ตั้ง3คนนะก็คือคนที่เป็นฝรั่ง คนที่แบบผมงอกแล้วก็คนที่แบบเป็นโชเฟอร์ขับรถทัวร์เนี่ยก็แสดงว่าพวกเขาก็ต้องมี FC พอตัวเลยนะและทางทีมสร้างก็คงมั่นใจว่าก็สามารถทำระกำตำบอลอะไรกับหนังเรื่องนี้ก็ได้มันอาจจะดูดีขึ้นนะถ้ายูทูบเบอร์ที่เอามาแสดงเหล่านั้นนะแสดงออกมาได้ดีเคยเห็นป่ะว่าแบบหนังหลายเรื่องที่แบบห่วยมากเลยนะแต่ว่านักแสดงเป็นตัวแบกทั้งเรื่องไว้อะแต่ไม่ใช่สำหรับหนังเรื่องนี้นะครับเพราะว่ามันเหมือนพากันรถทัวร์คว่ำอะไปตั้งแต่บทหนังการแสดงยันองค์ประกอบต่างๆในภาพยนตร์อะราวกับว่ากูเอา เหล่าคนดังมาเล่นนะคนที่มี FC นะหนังมันจะแย่จะขี้หมายังไงพวกเขาเหล่านี้ก็ยังมี FC ที่พร้อมจะสนับสนุนอยู่ซึ่งผมว่ามันเหมือนเป็นการดูถูกคนดูนิดหน่อยนะยิ่งถ้าคุณดูจนจบแล้วเห็นฉาก end credit อ่ะ คุณจะรู้สึกท้อใจมากอ่ะ อันนี้คงเป็นคะแนนที่ต่ำที่สุดแล้วมั้งที่ผม เคยให้อ่ะแต่นี่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าเป็นความคิดส่วนตัวของผมนะเพราะคุณอาจจะชอบก็ได้ตอนคุณไปดูนะแล้วดูแล้วเป็นยังไงก็ลองคอมเมนต์มาดูนะครับแล้วเรื่องหน้าจะเป็นเรื่องอะไรก็อย่าลืมติดตามชมกันนะครับกับพี่หมีรีวิวสำหรับวันนี้บายครับ
ป้ายหน้าอีกสองศพไอ้หน้า